หิริโอตปะสัมปันนา สุขธัมมสมาหิตา สันโต สัปปุริสาโลเก เทวธัมมาติวุจเร บัดนี้ ท่านสาธุชนชาวพุทธผู้สนใจในการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ได้เปล่งวาจาสมาทานศีลแปดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อให้เป็นบุรพภาคในเบื้องต้น ของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งจะต้องสมาทานศีลเอาไว้ให้อย่างคงมั่นก่อน เพื่อให้เป็นพื้นที่สำหรับให้ สมาธิและปัญญาก่อเกิดขึ้น ศีลนั้นท่านเปรียบเป็นศีรษะเป็นประธานเป็นหัวหน้าเป็นใหญ่ เหมือนดัง มนุษย์ที่เกิดขึ้นมาในเบื้องแรก จะต้องแตกออกมาเป็น5ปุ่มเรียกว่าปัญจสาขา ปุ่มแรกนั้นก็คือที่เป็นศีรษะ เมื่อมีศีรษะ เกิดเป็นปุ่มขึ้นมาแล้ว เกสาโรมานาขาปิจะ ผมขนเล็บก็จะติดตามมาได้ เช่นเดียวกันเมื่อเรามีศีลขึ้นมาแล้ว ศีลเป็นพื้นฐานนั้นก็จะทำให้สมาธิและปัญญาก่อเกิดติดตามมาได้ หากไม่มีศีลที่เปรียบเป็นศีรษะประธานเป็นใหญ่เป็นหัวหน้านั้น สมาธิและปัญญาก็จะเกิดติดตามมาไม่ได้ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องสมาทานศีลให้เป็นบุรพภาคในเบื้องต้น รองรับการปฏิบัติของเราให้เกิดสมาธิและปัญญาเป็นลำดับต่อไป ตามที่ธรรมาภาพได้ยกพุทธคาถาบาลีมีมาในพระไตรปิฎก สาธกแสดงนั้นแปลความว่า สัตบุรุษผู้สงบระงับ สมบูรณ์ด้วย หิริโอตตัปปะรายชั่วเกรงกลัวต่อบาป สมาทานอยู่ในธรรมที่เป็นฝ่ายขาว ท่านเรียกว่าผู้ที่มีเทวธรรมในโลก ที่กล่าวคาถาเช่นนี้ออกมาก็เพื่อที่จะบอกว่า ศีลนั้นแม้ว่าจะมีหลายระดับที่เริ่มต้นจาก เวรมณีเจตนาเป็นเครื่องงดเว้น แต่ว่าที่เป็นพื้นฐานหรืออยู่เบื้องหลังของศีลจริงๆนั้นคือหิริโอตตัปปะ ละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ถ้าคนมีหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปแล้ว จะเกิดการสมาทานศีลอัตโนมัติ คือคนคนนั้นจะไม่ทำกรรมชั่วทั้งในที่ลับแล้วก็ในที่แจ้ง ในขณะที่กฎหมายบ้านเมืองนั้น ไปได้ไม่ไกลเท่ากับศีล คนที่รู้กฎหมายบ้านเมืองช่องทาง อะไรบางประการอยู่ในที่ลับก็จะทำกรรมชั่วได้ แต่ว่าศีลนั้น ถ้าคนนั้นมีหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปแล้วแม้อยู่ในที่ลับก็ทำความชั่วไม่ได้ แต่ที่จริงแล้ว อยู่เบื้องหลังที่สำคัญของศีลก็คือ หิริโอตตัปปะ ละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป คนคนนั้นแม้ว่าจะมาเปล่งวาจาสมาทานศีลเอาไว้ทั้งหลายข้อแต่ว่าขาดเสียซึ่งหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปเสียแล้ว เขาก็จะรักษาศีลไม่ได้ อาจจะรักษาได้ก็เฉพาะต่อหน้าแต่ว่าลับหลัง ก็จะรักษาไม่ได้ ในที่ลับก็จะเผลอไปทำกรรมชั่วได้ เราอยากจะดูว่าตัวเรานั้นมีสำนึก แห่งหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปหรือมโนธรรมสำนึกที่ดีหรือไม่นั้น ก็ให้ดูว่าเมื่อตนเผลอไปทำกรรมชั่วในที่ลับ หิริโอตตัปปะสั่นสะเทือนขึ้นมาหรือเปล่า ถ้ามีความรู้สึกเสียใจละอายใจ ที่เผลอทำกรรมชั่วในที่ลับโดยที่ไม่มีใครเห็นเลยขึ้นมาได้เนี่ย อันนี้แสดงว่าใช้ได้นะ แสดงว่าเรามีหิริโอตตัปปะอยู่ ยังรู้สึกเสียใจ รู้สึกละอายใจที่ทำกรรมชั่วในที่ลับแม้ใครจะไม่เห็นก็ตาม แล้วคนคนนี้เองก็จะพัฒนาไปสู่การรักษาศีลได้อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ และสุดท้ายเขาก็จะได้ชื่อว่าเป็น ผู้ที่สมบูรณ์ไปด้วยหิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป กลายเป็นสัตบุรุษที่ท่านเรียกว่า เป็นผู้ที่มีเทวธรรม ทำคุณสมบัติให้เกิดเป็นเทวดา ถ้ามีหิริโอตตัปปะอย่างนี้แล้วคนคนนั้นหลังจากเสียชีวิตไปก็จะไปเกิดเป็นเทวดา ไปเกิดเป็นอย่างอื่น สัตว์นรกเดรัจฉานเปรตอสุรกายไม่ได้ ดังนั้นถ้าเราต้องการที่จะให้ตน มีภพภูมิของเทวดาเป็นที่ไปในเบื้องหน้าโดยไปเกิดเป็นเทวดาหรือเป็นเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งนั้น ก็ให้ยึดมั่นอยู่ในเรื่องของมโนธรรมสำนึกที่เรียกว่า หิริโอตตัปปะละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาปนี้ให้ดี ถามว่าการที่คนเราทำกรรมอะไรบางประการแล้วแม้คนอื่นจะไม่รู้ เราผู้ทำก็รู้ใช่ไหม เราจะหลีกหนีจากตัวเองไปไม่ได้เลย ความรู้สึกนั้นมันจะชัดเจนมากในการตัดสินวินิจฉัยว่ากรรมที่เราทำนั้นคืออะไร แม้บางคนบอกว่ามันก็ไม่ใช่กรรมดีอะไรหรอก ไม่มีปัญหาเราที่จะทำกรรมนั้น แต่ถ้าหากว่าลองไปทำดู อะไรที่เป็นตัวฟ้องขึ้นมาให้เรารู้สึกว่ามันเป็นกรรมไม่ดีหรือกรรมชั่วนั้น ความรู้สึกมันจะฟ้องขึ้นมาทันทีถ้าเกิดรู้สึกเสียใจไม่สบายใจแสดงว่ากรรมที่เราทำนั้น ไม่ดีแล้วนะ เป็นกรรมชั่วแล้วนะ ต่อไปจะได้ทำอีกนะ เพราะเราทำแล้วมันจะกระทบถึงความรู้สึกของเราให้เกิดความไม่สบายใจขึ้นมา มีตัวอย่างเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะ ท่านเจ้าวาดที่อารามแห่งหนึ่ง มีพระภิกษุสามเณรที่อยู่ในความรับผิดชอบของท่านมากมาย หลายร้อยรูปนะ แล้วก็เปิดให้ เรียนบาลีนักธรรมกันอย่างเป็นล่ำเป็นสัน ด้วยความที่มีพระภิกษุสามเณรอยู่ภายในวัดนั้นมากมายหลายรูปเป็นร้อยรูป200รูปนั้น ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ เจ้าว่าจะต้องรับผิดชอบด้วยการหาเจ้าภาพเรื่องของข้าวปลาอาหารมาบำรุงแลพระภิกษุสามเณรจำนวนมากนั้น ก็ได้อาศัยญาติโยมมารับเป็นเจ้าภาพถวายข้าวปลาอาหารให้พระภิกษุสามเณรจำนวนมากได้กบได้ฉันนั่นแหละจึงอยู่กันต่อมาได้ แต่ทีนี้ต่อมาในวันหนึ่งกลายเป็นว่าเจ้าภาพที่มารับถวายข้าวปลาอาหารให้แก่พระภิกษุสามเณร เริ่มลดน้อยถอยลงไป อาจจะเนื่องเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยมีคนมารับเป็นเจ้าภาพถวายข้าวปลาอาหารให้แก่พระภิกษุสามเณรแล้ว ข้าวปลาอาหารก็เริ่มระคัดขัดสนขาดแคลนไป ท่านเจ้าอาวาสก็ไม่รู้จะทำอย่างไรวันหนึ่ง ก็เลยเรียกประชุม พระเณรนะโดยเฉพาะเณรน้อยทั้งหลายเนี่ยที่รับเอาไว้อยู่ในการอุปถัมภ์เลี้ยงดู ให้หนังสือนั้นมากมายหลายรูปเป็นร้อยเป็น200รูปนั้น อยู่ที่ศาลาการเปรียญ หลวงพ่อเจ้าวาดก็พูดขึ้นในท่ามกลางเณรน้อยทั้งหลายอยู่นั้นว่า สามเณรทั้งหลายบัดนี้ไม่มีญาติโยมมารับเป็นเจ้าภาพถวาย ข้าวปลาให้แก่พวกเราแล้ว ข้าวปลาอาหารขาดแคลนไป จะไม่มีข้าวปลาอาหารมาดูแลพวกเธอแล้วนะจะทำอย่างไรดีเอาอย่างนี้ดีไหม ให้พวกเธอสามเณรทั้งหลายเนี่ย ปลอมแปลงเป็นฆราวาส แล้วก็ไปลักขโมยเอาทรัพย์ของคน ร่ำรวยมา เพื่อที่จะมาซื้ออาหารให้ทุกคนไม่ได้ฉันกัน แต่ว่าอย่าให้ใครรู้อย่างเด็ดขาดนะ ว่าปลอมแปลงเป็นเพศของฆราวาส ไปลักขโมย เอาข้าวของ ทรัพย์เงินทองคนร่ำคนรวยมาเนี่ยอย่าให้ใครรู้อย่างเด็ดขาดเลยว่าตนนั้นเป็นสามเณรมาก่อน สามเณร ทั้งหลายได้ฟังอย่างนั้นแล้วก็ถึงกับช็อกนะ โอ้ ทำไมหลวงพ่อพูดอย่างนี้ ก็ในเมื่อหลวงพ่อ บอกให้เราในตั้งอยู่ในความสุจริตธรรม ไม่ทุจริตคดโกงอะไรเลย แล้วทำไมจะมาบอกให้พวกเราเนี่ยไปปลอมแปลงเป็นเพศฆราวาส แล้วไปแอบลักขโมยเอาข้าวของของร่ำรวยมาล่ะ พอคิดพูดกันอย่างนี้แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะสามเณรทั้งหลายนะ ตัดสินใจไม่ถูกนะ ก็เลยพากันออกไปที่ศาลาการประเรียนนั้น ก็ไม่รู้ว่าจะไปปลอมแปลงเป็นเพศฆราวาสหรือเปล่านะ แต่ว่า เหลือสามเณรอยู่เพียงรูปเดียว นั่งอยู่ในท่ามกลางศาลาการประเรียนนั้น โดยนั่งก้มหน้าอยู่ หลวงพ่อเจ้าอาวาส ได้เห็นสามเณรรูปนั้นนั่งก้มหน้าอยู่นั้นก็เลยเข้าไปถาม อ้าวสามเณร ทำไมเธอไม่ไปเหมือนกับเพื่อนล่ะ ไปปลอมแปลงเป็นเพศฆราวาสแล้วก็ไปลักขโมยเอาข้าวของคนร่ำรวยมาน่ะ ดูไม่ให้ใครรู้เลยเนี่ยทำไมไม่ไปอย่างนั้นล่ะ สามเณรเงยหน้าขึ้นมองหลวงพ่อแล้วพูดว่า หลวงพ่อครับ ถ้าผมปลอมแปลงเป็นเพศฆราวาส แล้วก็ไปลักขโมยเอา ข้าวของเงินทองของคนร่ำรวยมา โดยที่ใครไม่รู้ก็ตาม แต่ว่าตัวผมรู้ ตัวผมรู้ว่าผมไปลักขโมยข้าวของเข้ามา ผมทำไม่ได้หลวงพ่อ ผมหนีตัวเองไม่ได้นะ หนีความรู้สึกว่าไปลักขโมย ทำกรรมชั่วนั้นมาไม่ได้นะ หลวงพ่อก็เลยเอ่ยขึ้นว่าสามเณร มีเธอเพียงรูปเดียวนะที่สอบผ่าน ในเคสนี้ <laughs> คือ หลวงพ่อต้องการที่จะทดลองใจสามเณรว่าเมื่อถึงคราวที่จะขัดสนขาดแคลนเนี่ย เมื่อถึงคราวทุกข์แล้วเนี่ย จะทิ้งธรรมกันไหม <laughs> บางทีคนเราจะมาตัดสินกันว่าดีไม่ดีเนี่ยก็อยู่ที่ตรงนี้นะ ถึงคราวที่อับจนลงมาแต่ขาดแคลน ยากแค้นแสนเข็ญเนี่ย จะรักษาธรรมเอาไว้ได้หรือไม่นะ หากว่าพระภิกษุรูปใดหิวกระหายแล้วไปลักขโมยเอาข้าวของเขามาเนี่ย แล้วข้าวของนั้นก็ได้ราคาถึง5 มาสก ก็ต้องอาบัติปาราชิกนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นใจว่า เธอหิวกระหาย ไม่มีอะไรขบฉันเธอไปลักขโมยเข้ามาเธอไม่ต้องอาบัติปาราชิกหรอกไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตในเรื่องนี้นะ เราก็ต้องรู้ว่าถึงคราวที่ อับจนลงมาแล้ว ถึงคราวทุกข์ลงมาแล้วเนี่ยเราจะรักษาธรรมได้หรือไม่นะ บางทีคนเราเนี่ยกลายเป็นว่า ได้รู้นิสัยว่าเป็นอย่างไรเนี่ยก็ตอนที่ยากจนลงมานะ กลายเป็นว่าบางคนนะโอ้โหเห็นแก่ตัวจังเลยพอยากจนลงมาแล้วนะจากที่เคยร่ำเคยรวยมาก่อน พอสถานะตกต่ำกลายเป็นคนยากจนลงมาแล้วกลายว่าเปลี่ยนนิสัยไปเลยนะ กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวที่จะฮุบอะไรได้แม้ทุกอย่างเลยนะ เราเอาเปรียบใครก็ได้อย่างนี้อันนี้ต้องระมัดระวังกัน ตามที่เราฟังนี้ก็เพื่อที่จะบอกความสำคัญของศีลว่าแท้ที่จริงแล้วก็คือหิริโตปะรายชั่วเกรงกลัวต่อบาปที่อยู่ในเบื้องหลังของศีล ที่เราทั้งหลายจะต้องตระหนักสำนึกรู้ไว้ให้คงมั่นทำอะไรแล้วไม่อยู่ในที่ลับ ก็ให้เกิดความละอายใจเกิดความเสียใจ ถ้าเรา เรียกว่า อยู่ในศีลอยู่ในธรรมโดยเฉพาะหิริโตปะรายชั่วเกรงกลัวต่อบาปซึ่งถือว่าเป็นเทวธรรมนี้ เราก็จะเจริญก้าวหน้าไปทางด้านการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และกระทั่งจะไปถึง ผลสรุปที่เรียกว่า สมาธิความนิ่งปัสสัทธิความสงบ สิทธิภาวะความเย็นและสุขภาวะความสุขได้ ขอให้ได้สมาทานกรรมฐานด้วยความพร้อมเพรียงกันต่อไป